ซาชิมิกุ้งล็อบสเตอร์ มันหวานมากอะ
ลืมอาหารญี่ปุ่นแบบร้านดังๆไปเลยอะกุ้งร้านนี้คือแบบดีมากเลยอะ
ใช่ไหม
อยากดูของอร่อยกดซับไว้ไม่พลาดแน่นอนจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะเดินทางไปกับรถคู่ใจคันนี้เลยเพราะว่าทาง Honda นะคะเขาส่ง TheCityTurbo เนี่ยมาให้พลอยลองขับก็เลยกะว่าแบบชวนเฟิร์นไปเที่ยวดีกว่าวันนี้พลอยก็เลยจะเดินทางไปที่บางแสนกันแต่ว่าไปเช้าเย็นกลับนะก็เลยคิดว่าเออถ่าย vlog มาด้วยเลยดีกว่าไปรับเฟิร์นกับทีมงานที่ออฟฟิศกันก่อนนะคะ โอ้โห
นี่รถแกเหรอซื้อคันใหม่เหรอทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลงไปคุยกันเดี๋ยวลงไปคุยกันอ้าวถอดหมวกทำไมอะ
ไม่ไหวเมื่อกี้ลมมันพัดเซเลยนี่แกซื้อรถใหม่เหรอ
เปล่าอันเนี้ยทาง Honda เขาส่งมาให้ลองขับ
อันนี้คือรุ่นอะไรอ่ะ
อันเนี้ยคือรุ่น TheCityTurbo ตัวถังตัวเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์อะคือใหม่หมดเลย
สีเขาเป็นสีแบบขาวมุกนวลๆอ่ะสวยมากเลยอะ
ใช่แล้วบอกเลยนะถ้าแกอยากได้รุ่นเนี้ยราคาแบบว่าจับต้องได้เลยแล้ววัสดุอ่ะเป็นพรีเมียมนะตัวกระจังหน้าเขาก็ใช้แบบเป็นโครเมียม
จริงเหรอ แต่ว่าไฟหน้าของ Honda นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยอะ
เขาบอกเลยว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เป็นไงข้างหลังนั่งสบายไหม
สบายเนาะ
ข้างหลังรุ่นนี้อ่ะกว้างมาก
แกขอเปิดเพลงหน่อยได้ปะ
อ่ะได้
อันนี้คือเขาต่อแล้ว
จริงๆรุ่นเนี้ยแกมันมี CarPlay ไว้ที่สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอของรถได้เลยแกแค่เสียบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ใช่ป่ะแล้ว CarPlay ของแกก็จะขึ้น
เนี่ย พอเชื่อมแล้วคาเพ
ใช่อันเนี้ยก็คือสามารถเปิด map ใช่ป่ะ map ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยหรือแกจะเปิดเพลงก็ได้นะ
ถึงแล้วนะคะกับร้านแรกนะคะชื่อร้านว่ายะยะ
ถึงแล้ว ยะหยาซีฟู้ดปลาเข้าร้านกันมื้อแรกของเรานี่อาหารมาแล้วนะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยมันเป็นอาหารสไตล์ฮาลาลก็คือคนอิสลามสามารถกินได้
ไป อืมไข่ปลาดิวกิวนะคะคือใหญ่มาก
เป็นเมนูแนะนำของที่นี่เลยนะแล้วก็เมนูที่เราสั่งมานะคะก็จะมีกุ้งเผาแล้วก็
ใช่ปลาทอดน้ำปลา
ปูนิ่มทอดกระเทียมแล้วก็จะมี
ข้าวผัดปู
ข้าวผัด
มีอันนี้ให้ด้วยนะเป็นยำมะม่วงเอาไว้ทานคู่กับปลากระพงทอดน้ำปลา
ใช่ เอาเยอะไหมเพื่อน
เอาช้อนเดียวพอให้ปูมาแบบจัดเต็มมากแกงส้มไหมเดี๋ยวเขาตักให้ไข่เยอะๆเลยที่นี่เขามียอดมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะแล้วก็เป็นผักกระเฉด
เอาเลย ขอชิมข้าวผัดก่อนละกัน
ได้เลย
อืมคือมันร่วนแล้วมันแบบว่ามันหอมกลิ่นผัดอะ
ทุกคนร้านนี้ข้าวผัดคือแบบ
ดีมาก อืม
หืม
กินเนื้อปูเข้าไปยัง
เนื้อ
หวานมาก
เนื้อแบบฉ่ำๆเลยนะ แกงส้มเขาจะไม่ได้เผ็ดมากจะออกเป็นเปรี้ยวเค็ม
แต่ที่นี่น้ำมันจะไม่ข้นเกินไปนะ
เออมันกลางๆไม่ได้ใส่แล้วก็ไม่ได้ข้นเกินนะ
อืมยอดมะพร้าวดีมากสมแล้วที่เป็นเมนูแนะนำ
ยั่วยั่วจ้ายั่วยั่วจ้า
แต่ดูที่นี่เขาทอดมาแบบว่าข้างนอกน่าจะกรอบ
โห
กรอบจริง
กรอบแบบกำลังพอดีอ่ะมันไม่ได้เค็มมีรสเปรี้ยวของน้ำพริกเขาอ่ะ
อืมคือข้างนอกกรอบๆข้างในแบบนุ่มๆอ่ะอันนี้ดีกว่า
กรอบ ปูนิ่มทอดกระเทียมขนาดปูนิ่มยังมีเนื้อปูอ่ะเห็นเนื้อป่ะขาวๆ กินเป็นของกินเล่นได้เลยแต่เนี้ยมันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะ
ลองนี่ดีกว่า
ที่หนึ่งในใจปูหลบไปกุ้งจะมา
อ่า
มันกุ้งสดและข้างๆคือหันไปคือเป็นทะเลขนาดนี้
อืมกรอบมาก
ใครไม่กินมันกุ้งส่งมาทางนี้นะ แกะอย่างนี้ตรงนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้วนๆคนอ้วนมักจะได้กินตัวอ้วน
เราต้อง
กินก่อน
กินก่อน ราคาก่อนนะคะว่าที่เราสั่งไปอ่ะมีราคาเท่าไหร่บ้างแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวอันนี้อยู่ที่สามร้อยบาทปลากระพงทอดน้ำปลาสี่ร้อยบาทกุ้งแม่น้ำเจ็ดร้อยบาทปูนิ่มสามร้อยห้าสิบแล้วก็ข้าวผัดปูหนึ่งร้อยแปดสิบบาทยะยาซีฟู้ดนะคะร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะคะลองมากินดูนะคะติดริมทะเลด้วยอ่ะ
บ้าง ใช่มองไปอย่างเงี้ยคือบรรยากาศแบบดีมากเลยอาหารอร่อยอร่อยก็โอ้เป็นฟิน
เดี๋ยวเขาจะพาแกไปเล่นกับเด็กๆไม่ใช่
โรงเรียนเหรอ พาเขาไปโรงเรียนเหรอ
พาไปเล่นกับลิง
ลิง
ใช่เพราะว่าถ้าใครที่มาบางแสนหรือว่าเขาสามมุขจะต้องขึ้นไปดูลิงกันนิดนึง
ดูอย่างเดียวนะลิงอย่าวิ่งมานะกลัว
พูดอะไรเออคือมันคือมันดี <laughs> คือจะบอกว่านอกจากที่ความหรูหราของตัวรถแล้วที่แกเห็นข้างนอกเมื่อกี้ใช่ปะเครื่องยนต์ข้างในอ่ะใช้เทคโนโลยีแบบ downsizing
อืม อื ม
มันจะลดขนาดเครื่องยนต์อ่ะให้มีขนาดเล็กลงแต่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพความแรงมากขึ้นมันจะมีกำลังมากขึ้นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าเลยแกแถมประหยัดน้ำมันด้วยแล้วแกเห็นตัวนี้ปะที่เป็น
อืม
Econ เนี่ยอันเนี้ยตอนแรกเขายังไม่ได้กดปุ่มใช่ปะแต่พอเมื่อที่เขากดปุ่มเข้าไปประหยัดน้ำมันเข้าไปอีกซื้อได้นะคะ <laughs> จะรับรุ่นไหนดีคะ
ขายเก่งนะคะโอเคป่ะฮะ
ส่วนตัวฟีเจอร์นะแกแบบว่าลูกเล่นอื่นๆอ่ะเราสามารถเติมได้ใช่ปะแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องเพราะว่ามันมาแบบครบครันให้แกแล้ว
อืม งั้นตอนนี้รีบไปเลยค่ะโกโก้
ใช
เป็นคาเฟ่ริมชายหาดนะเนี่ยข้างหลังเรา
่ ข้างหลังเรานี่ก็คือหาดบางแสนนะฮะ
เป็นชายหาด คนเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง
นี่ที่เราสั่งไปมาเรียบร้อยแล้วนะคะร้านนี้เขาจะมีความเป็นแบบว่าบริการตัวเองนิดนึงก็คือว่าเดี๋ยวเขาอ่ะทำให้เราเสร็จแล้วใช่ปะเขาก็จะเรียกเราเข้าไปรับเอง
อืม ใช่แล้วและนี่ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะคะอันนี้เป็นกาแฟนะที่ว่ามีผสมผสมของน้ำส้มนะคะก็จะใช้เป็นน้ำส้มยูสุกับน้ำส้มเขียวหวานนะใส่กับ
นี่
double shot นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นกาแฟเหมือนกันแต่ว่าเป็นกาแฟนมนะคะชื่อว่าหาดวอนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเค้กมะพร้าวอัญชันนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นพายเลมอนชีส
มาเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า
อืมคือมันเปรี้ยวแต่มันมีความหอมหอมของกลิ่นชีสอ่ะ
มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆมันๆอ่ะนี่ลองอันนี้บ้างเฟิร์นชอบอันนี้นี่อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวอัญชันนะคะสังเกตว่าแป้งเขาเนี่ยน่าจะใส่อัญชันลงไปนะ
อืม มันมีเนื้ออยู่ในนี้ด้วยไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ลองลองลอง
อืม
เฟิร์นชอบอันนี้
แต่กินอันเนี้ยสองอันคู่กันอะคือดีมากแต่อันนี้คือมันจะแบบว่าหอมมะพร้าวอ่อนๆครีมคือมันละมุนมากอะเนื้อเค้กก็เหมือนกันคือละมุนมาก
หนึ่ง มาลองกาแฟเดี๋ยวกาแฟน้ำส้ม มันแบบว่าเป็นกาแฟแบบเข้มๆรสชาติส้มยูสุคือขึ้นมาเลยอ่ะ
เขาลองของเขาบ้าง คือว่าเขาอะชงมาแบบว่าไม่ได้ใส่ความหวานหรืออะไรเข้ามา
ขมแน่เลย
แกต้องกินให้โดนไอ้คาราเมลข้างบนด้วยมันจะแบบติดหวานๆนิดนึง
อืมในตัวข้างบนคือคาราเมลอ๋อมันให้ความหวานผ่านคาราเมลนั่นเลยแต่ตัวกาแฟก็คือมีความแบบ
ใช่ ก็คือกาแฟกาแฟขมๆใช่
กาแฟ แต่ข้างบนก็คือเป็นครีมนมแบบจืดๆกูดจ็อบร้านอาร์ทอรี่นะคะจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่ สิบโมงนะคะถึงหนึ่งทุ่มส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มกาแฟที่เราทานกันอะแก้วละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
ถือว่าแบบ อืมเค้กด้วย
เค้กตัวชีสเลมอนของเธอหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแล้วก็ตัวมะพร้าวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ
ใช่ก็ถือว่าโอเคนะได้แบบกินเค้กได้ถ่ายรูปแล้วก็
ชมวิวทะเลงั้นเดี๋ยวเราจะนั่งกินลมชมวิวสบายๆกันอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นชายหาดกัน
นี่ทุกคนคือเมื่อกี้เดินชายหาดใช่ปะแล้วคือเฟิร์นหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวเราจะโทรหาเฟิร์นกันดีกว่า Call Fern
Calling Fern.
นี่อันนี้คือโทรหาเฟิร์นให้เลย ฮัลโหลแกทุกคนรอแกอยู
ฮัลโหล อยู่ไหนออกมาไม่เจอใคร่เลยเนี่ยออกมาไม่เจอใครกำลังโทรหาเลย
อยู่บนรถทุกคนรอแกอยู่บนรถ
อยู่ไหนอ่ะ โอ้โหร้อนแหละก็เลยไปอยู่บนรถอ่ะ แค่แค่เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
คือจะบอกว่าทุกคนอ่ะมานั่งรอแกสักพักแล้วเว้ย
ใช่หรอ ก็ว่าออกมาไม่เจอใครเลยกำลังจะแบบกดโทรหาเลย แกก็โทรมาพอดี
แกรู้เปล่าว่าเขาใช้อะไรโทรนี่เดี๋ยวเขาทำให้ดู
ฮะ
Call Fern เป็นไง
มาแล้วทุกคนดู
โอ้โห แกตั้งหน้าเขาแบบนี้เหรอ
ก็คือแบบเข้าเฟิร์นอย่างนี้ได้เลย
เออแล้วแกรู้เปล่าว่ามันยังมีตัวเชื่อมต่ออีกนี่ตัวแอป Honda Connect อันเนี้ยเราอ่ะสามารถเช็คน้ำมันได้ว่าตอนเนี้ยน้ำมันเหลือเท่าไหร่แล้วแล้วมันก็ใช้ได้อีกหลายอย่างเลยนะคือมันแบบว่าสะดวกสบายมากคือสามารถเชื่อมกับรถคันนี้ใช่ปะแล้วก็จะรู้หมดทุกอย่างเกี่ยวกับรถคันนี้เลยแล้วมันก็จะมี
อ๋อ
call center ด้วยนะเว้ย
ฉุกเฉินเหรอเวลาเราแบบเอ้ยน้ำมันหมดอยู่บนทางด่วนอะไรอย่างงี้
แบบว่า โทรได้
เอาจริงว่าทุกวันนี้เฟิร์นไม่รู้ว่าถ้าแบบมีอุบัติเหตุอะไรคือโทรเบอร์อะไรบ้าง
อันเนี้ยคือมีเลยมีแบบว่าเฮ้ย call center นะอะไรต่างๆนานาแบบว่า ambulance อะไรอย่างงี้มีหมด
ว้าวโทรยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไป Seafood Club ร้านนี้เป็นอาหารแบบซีฟู้ดริมเลที่มีที่ถ่ายรูปเยอะโคตรๆ
โอ้ไปพร้อมแล้ว
ไป
ถึงแล้วชอบบรรยากาศร้านนี้อย่างหนึ่งนะจัดริมทะเลแล้วก็แบบมีร่มให้นะคะแต่งร้านน่ารักมากสวยมากแล้วร้านค่อนข้างบรรจุคนได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ ใช่แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าตอนเนี้ยถ้ารอพระอาทิตย์ตกอ่ะคือมันจะสวยแบบสวยมากๆไปเดี๋ยวไปเดินดูร้านกัน
ไปจ้า มาแล้วนะคะโอ้โหมาแบบเป็นเรือสองลำ
อันนี้นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือสิ่งที่เราเลือกมาเอง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเขาอ่ะก็จะคิดตามน้ำหนักว่ามันแบบว่าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
อ่าอันนี้จะเป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นกั้ง
ใช่ กั้งกุ้งแม่น้ำแล้วก็จะมีปลาหมึกด้วย อันนี้เรียกว่าเมนูอ่าวไทยซาชิมิ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ฮั่นแน่กินดีอยู่ดีต้องขอบคุณ
อืม
Honda นะคะที่ทำให้เราได้มาบรรยากาศร้านดีๆแบบนี้นะ
ใช่แล้วก็
นี่ร้านนี้ก็จะเป็นข้าวผัด
ข้าวผัดซีฟู้ดคลับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เออแต่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้ไข่ปูกุ้ง แล้วก็เนื้อปู
ป
มีอะไรกับปลาหมึกชิ้นเบ้อเร่อเลย
ูปลาหมึก
แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นผัดฉ่าทะเลรวมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็อันนี้เป็นยำแซลมอนอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน
เรามาลองชิมกันก่อนเลยดีกว่า
ข้าวผัดก่อนแล้วกันนะ
ได้โอ้โห
ชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงใหญ่จนแบบไม่มีคำบรรยายบึกจริงบึกจริง
อืม
เป็นไงกับข้าวผัดเมื่อเช้าต่างไหม
จริงๆเพราะว่าใกล้เคียงแต่อันเนี้ยเนื้อปูอ่ะมันได้ความมันของมันปูเว้ย
หืมข้าวผัดร่วนๆเลยอ่ะ
แกมันใหญ่มากเลยอ่ะ
เราทำได้
หืมปลาหมึกคือแบบกรุบๆกรอบๆเลยอ่ะ
น้ำจิ้มแบบเผ็ดแซ่บเปรี้ยวถูกใจมากๆเลย
ผัดฉ่าทะเลมาเดี๋ยวเขาตักให้เอาอะไรมีหอยเชลล์
กุ้ง หอยเชลล์
เอาหมดเลย จึง ห
อือื
ม มันเด้งๆอ่ะ
ผัดฉ่าเขาหอมมากเลยหอมตัวพริกไทยเหรอ
อืมเขาทำรสชาติอาหารออกมาดีมาก
ใช่มันแบบถึงถึงเครื่องอ่ะ กุ้งร้านนี้คือแบบดีมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม ซาชิมิกุ้งล็อบสเตอร์แกเขาจะลองแล้วนะนี่คือเราเลือกเองกับมือ มันหวานมากอ่ะเขาว่ากินกับซีฟู้ดก็ได้หรือว่าจะกินกับอันนี้ก็ได้
ลองอันนี้แล้วกัน ลืมอาหารญี่ปุ่นแบบร้านดังๆไปเลยอ่ะ
ขออีกชิ้นหนึ่งละกัน อันนี้ลองกับซีฟู้ดซีฟู้ด กินกับซีอิ๊วอ่ะมันจะได้รสชาติของกุ้งล็อบสเตอร์มากกว่าเออมันจะมีรสชาติหวานขึ้นมาพอกินกับซีฟู้ดอ่ะมันจะได้ความแบบว่าเอออันนี้ลองอันสุดท้ายดีกว่ากุ้งแม่น้ำไม่เคยกินกุ้งแม่น้ำที่แบบดิบๆอ่ะ
หวาน เพิ่มความแซ่บ
อ่า มันกรุบมาก
ดีมากเลยอ่ะ
ทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองนะแล้วก็เราสามารถเลือกเองได้อ่ะคือมันดีจริงๆเออ
เราไม่ต้องแบบว่าไปล่องเรือเราสามารถแบบอยู่ตรงนี้เราก็กินของสดๆคุณภาพดีๆได้เลยอ่ะ
แล้วทำไม ได้ยินเสียงทะเล
เสียงคลื่นแบบนี้คือแบบฟินอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิลๆจิบน้ำที่ทะเลดีกว่า
นั่งแบบนั่งชิลริมทะเลนะคะ
เปลี่ยนบรรยากาศจากการกินแล้วก็มานั่งชิลๆกันบ้าง
เดี๋ยวเรานะคะจะนั่งกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของฝากที่ตลาดหนองมนนะคะต้องซื้ออะไรข้าวหลาม
ใช่ เออก็เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะเจอกันที่ตลาดหนองมน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงแล้วใครที่มาบางแสนเนี่ยก็จะไม่มาซื้อของที่นี่ก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวหลามแม่นิยมเขาเป็นร้านเดียวเลยนะที่เหลืออยู่ตอนนี้ที่แบบว่าใช้กาบมะพร้าวนะคะในการเผาทำให้แบบว่า
มีความหอม
ตัวข้าวหลามอ่ะมีความหอม นี่ถึงแล้ว ข้าวหลามแม่นิยม นี่ อันนี้ขายยังไงนะคะ
นั้นสามถ้วยโล
สามถ้วยร้อยงั้นเอาไปคนละชุดอ๋ออันนี้เป็นอะไรบ้างคะเผือก
สามถ้วย อ๋อ
เผือกถั่วมะพร้าวแปะกล้วยอยู่ในบ่องเดียวกัน
อ๋อ
จ้า
เผือกถั่วมะพร้าวแปะก๊วยอยู่ในกระบอกเดียวกันชิมชิมชิมคุณป้าเขาบอกว่าอันนี้คือใช้เวลาเผานานมากเพราะว่ากว่าหน้ากะทิอะมันจะเดือด
แปะก๊วย อันนี้แหละอร่อย
อันนี้เป็นแบบข้าวเหนียวดำ
อืมหวานหอมกำลังดีแล้วมันมี texture มีไส้อะไรอย่างเงี้ยเคี้ยวด้วย
อืมอุ้ยมีมะพร้าวด้วย
เมื่อกี้โดนเผือกไปโอ้โหเผือกมันมาก
งั้นเดี๋ยวหนูเอาสองชุดค่ะทุกคนได้เรียบร้อยแล้วใครอยากกินข้าวหลามก็สามารถมาอุดหนุนได้ที่ร้านแม่นิยมนะคะ
แล้ว ขอบคุณนะคะ
ขายดีๆนะคะ อ้าวปรบมือทำไม <laughs> นี่วันนี้ก็จบทริปแล้วก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกไหม
สนุกมากเพื่อนคือแบบได้ไปกินได้ซื้อของฝากได้ไปแบบดูลิงแบบเฮ้ยลิงมาเกาะกระจกเลยคือตลกฮามากทุกคน
โอ้รถเขาถลอก ขอบคุณ Honda มากเลยที่ส่ง TheCityTurbo มาให้เขาใช้
อืมครั้งหน้าก็ส่งมาอีกได้นะคะ
เออ แต่วันนี้คือแบบว่าสนุกมากๆเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยมาเที่ยว
ใช่
one day trip กันเราจะไปตะลุยกินอย่างเดียว
ใช่
แต่วันนี้ได้มาแบบต่างจังหวัดบ้างก็
ฟินเลยค่ะ
<laughs> สำหรับใครที่แบบว่ากำลังหาทริปเที่ยวอยู่นะคะ แบบวันเดียวอะไรเงี้ยก็สามารถดูคลิปพวกเราได้แล้วก็
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน
เจอกันคลิปหน้า ว่าเราจะไปไหน
บ๊ายบาย
เอาเหรอ เออเขาบอก
ใครซูม
แกมือแกไง เนี่ย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ